สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาสังคมของครูวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ ศาสนาต่างๆ และหลักธรรมของศาสนานะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมความพร้อมในการที่จะเข้าไปเรียนกันก่อนนะคะ จำได้ไหมว่าคราวที่แล้วครูเคยสอน เรื่องเกี่ยวกับ เพลงประกอบท่าทางเพลงดอกไม้บานเดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลย ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลม หายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ยังไงบ้างคะพาไปชมทุ่งดอกไม้สวยๆแล้วเรามาเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่าค่ะเรื่องศาสนาต่างๆในประเทศไทยวันนี้ครูจะเป็นการทบทวนก่อนที่จะเข้าสู่หลักธรรมของศาสนาต่างๆนะคะ มาดูเรื่องความสำคัญของศาสนานะคะความสำคัญของศาสนา เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ในเรื่องของศาสนสถานศาสนาวัตถุสถาปัตยกรรมต่างๆ แล้วก็ เป็นหลักในการพัฒนาชาติ เป็นศูนย์รวมจิตใจของศาสนิกชนนะคะ เป็นศูนย์รวมของการทำกิจกรรมต่างๆของชุมชน ศาสนาแรก ในประเทศไทยที่มีผู้นับถือมากที่สุดคือศาสนาพุทธ ศาสดาก็คือพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ค้นพบหลักธรรมอริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคในวันขึ้น15ค่ำเดือน6โดยตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราในแคว้นมคธนะคะ เมื่อตรัสรู้แล้วก็ประกาศธรรมโดยแสดงปฐมเทศนาครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้แก่โกฏัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันด้วยหลักธรรมคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และในครั้งนั้นเองก็เกิดพระสงฆ์องค์แรกคือพระอัญญาโกฏัญญะ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้า ได้ปลงอายุสังขารแล้วก็เสด็จดับขันธปรินิพพานเมื่อพระชนมายุได้ 80 พรรษาในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ที่ศาลาวโนทยานเมืองกุสินาราแคว้นมัลละ แล้วก็ทรงแสดงปัจฉิมโอวาทก็คือแสดงโอวาทเป็นครั้งสุดท้ายโดยให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท และก็ได้ปัจฉิมสาวกก็คือสาวกองค์สุดท้ายที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้ชื่อสุภัททปริพาชก ระยะเวลาในการเผยแผ่พุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าใช้เวลาทั้งสิ้น 45 ปี คัมภีร์ที่บรรจุหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนานะคะ เราเรียกว่าพระไตรปิฎก หลักธรรมสำคัญของศาสนาพุทธได้แก่โอวาท3ได้แก่1ไม่ทำชั่ว ก็คือใช้หลักเบญจศีลคือศีลห้านั่นเอง 2. ทำความดี ตัวอย่างหลักธรรมเช่น เบญจธรรม อคติสี่อิทธิวัตสี่บุญกิริยาวัตถุ3มงคล38และกตัญญูต่อพุทธศาสนา ซึ่งหลักธรรมเหล่านี้เราเคยเรียนในห้องเรียนเมื่อคราวที่แล้วมาแล้วนะคะ 3. ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ก็คือการบริหารจิตและเจริญปัญญา อย่างเช่นการสวดมนต์ไหว้พระ การแผ่เมตตา เราได้ฝึกปฏิบัติกันมาบ้างแล้วก่อนที่เราจะหยุดนะคะ แล้วก็หลักศรัทธาสี่ ครูมีเพลงช่วยจำในเรื่องศีลห้ามาฝากกันนะคะ ลองมาฟังดูค่ะ
จำไว้ในใจจะทำอะไรให้คิดดีศีลห้าข้อมีควรจำให้ดีและลองทำจำได้อะไรก็บอกเอาไว้ให้ลองทำ ข้อที่หนึ่งให้พึงจำไว้ ไม่แกล้งใครทำเขาให้เป็นทุกข์ เป็นข้าเขาเราคงไม่เป็นสุข ไม่สนุกบนความทุกข์ใคร ข้อที่สองบอกเอาไว้ ไม่ลักทรัพย์ยักยอกขโมยของ ของของใครไม่เข้าไปครอบครอง ไม่จับจองหมายปองเป็นของตน จำไว้ในใจจะทำอะไรให้คิดดีศีลห้าข้อมีควรจำให้ดีและลองทำจำได้อะไรก็บอกเอาไว้ให้ลองทำ ข้อที่สามอย่าให้คิด เป็นสิ่งผิดที่คิดแย่งคู่เขา ของของใครไม่ใช่ของเรา ไม่มัวเมาเข้าของคู่ของใคร ข้อที่สี่ควรจะคิด ให้สักนิดก่อนพูดควรรู้ไว้ ไม่โกหกบอกใครให้งมงาย จะกลับกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะเอ่ย ข้อที่ห้า ข้อสำคัญ การพนันเหล้ายาไม่ควรคิด ควรมีใจยับยั้งในสิ่งผิด สิ่งเสพติดจำไว้ควรไกลเอ่ย จำไว้ในใจจะทำอะไรให้คิดดีศีลห้าข้อมีควรจำให้ดีและลองทำ ทำได้อะไรก็บอกเอาไว้ให้ลองทำ จำไว้ในใจ จำให้ขึ้นใจ
ค่ะ ศาสนาต่อไปคือศาสนาคริสต์นะคะ ศาสนาคริสต์ พระเยซูเป็นศาสดา พระเยซูเกิดที่เมืองเบธเลเฮมประเทศอิสราเอล ทรงใช้เวลาประกาศศาสนาทั้งสิ้น3 ปี แล้วก็สิ้นพระชนม์โดยถูกตรึงไม้กางเขน หลังจากนั้น3 วันก็ได้ฟื้นขึ้นมา แล้วก็มอบพันธกิจ แล้วก็เสด็จสู่สวรรค์นะคะ สัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ก็คือไม้กางเขน แล้วก็ ศาสนสถานเราเรียกว่าโบสถ์คริสต์ คัมภีร์ที่บันทึกคำสอนของศาสนาคริสต์ก็คือคัมภีร์ไบเบิลนะคะ หลักธรรมสำคัญของศาสนาคริสต์ก็คือหลักความรัก เน้นเรื่องความรักระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า ความรักระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แล้วก็ หลักตรีเอกานุภาพ ตรีแปลว่าสาม เอกามาจากเอก คือความเป็นหนึ่ง ตรีเอกานุภาพหมายถึงพระบิดา พระบุตร พระจิตนะคะ พระบิดาหมายถึงพระยะโฮวา ซึ่งคือผู้สร้างโลกและได้กำเนิดแก่ทุกชีวิต พระบุตรหมายถึงพระเยซู คือผู้เกิดมาเพื่อไถ่บาปให้แก่มวลมนุษย์ ส่วนพระจิตก็คือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของพระบิดาและพระบุตรรวมกัน คือวิญญาณอันบริสุทธิ์เพื่อมอบความรักและช่วยให้มนุษย์ประพฤติดีค่ะ ต่อไปศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลาม ศาสดาคือนบีมูฮัมหมัด นบีมูฮัมหมัดเกิดที่เมืองเมกกะ มีเทวทูตมาจากพระอัลลอฮ์มาแจ้งให้เผยแพร่ศาสนา แล้วก็สร้างเมืองมะดีนะห์และกำหนดวันศุกร์เป็นวันบริสุทธิ์ แล้วก็มีการประกอบพิธีฮัจญ์ที่เมืองเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบีย พิธีกรรมสำคัญนะคะก็คือการละหมาดวันละ5เวลา สัญลักษณ์ของศาสนาอิสลามนะคะ ก็คือรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแล้วก็รูปดาว ส่วนคัมภีร์ที่บันทึกคำสอนของศาสนาอิสลาม เราเรียกว่าคัมภีร์อัลกุรอาน ศาสนสถานเราเรียกว่ามัสยิด และก็สาวกผู้ถ่ายทอดคำสอนของศาสนาเราเรียกว่าอิหม่าม หลักคำสอนหลักธรรมคำสอนสำคัญของศาสนาอิสลาม ได้แก่หลักศรัทธา6ประการได้แก่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อเทวทูตศรัทธาต่อพระคัมภีร์ ศรัทธาต่อศาสนทูต ศรัทธาในวันพิพากษาโลก แล้วก็ศรัทธาในลิขิตของพระอัลลอฮ์ค่ะ ต่อไปเป็นศาสนาฮินดูค่ะ ศาสนาฮินดูกำเนิดที่ประเทศอินเดีย ศาสนาฮินดูไม่มีศาสดา แต่มีเทพเจ้า3องค์นะคะ ได้แก่ 1. พระพรหม พระพรหมเชื่อว่าเป็นผู้สร้างมนุษย์และสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกรวมทั้งเทวดาทั้งหลายด้วย 2. พระวิษณุหรือพระนารายณ์เป็นเทพเจ้าผู้รักษาและคุ้มครองโลกให้เป็นสุข เทพองค์ที่3คือ พระศิวะ พระศิวะคือเทพแห่งการทำลาย แล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งการฟ้อนรำด้วยนะคะ หลักธรรมสำคัญของศาสนาฮินดูนะคะ บันทึกไว้ในคัมภีร์ที่เรียกว่าคัมภีร์พระเวท สัญลักษณ์ของศาสนาฮินดู คือสัญลักษณ์ที่ เรียกว่าโอม ซึ่งเป็นอักษรเทวนาครี ย่อมาจากอักษรอะ อุ และมะ หมายถึงเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสาม อักษรอะแทนพระศิวะ อักษรอุแทนพระวิษณุ อักษรมะแทนพระพรหมค่ะ สถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเราเรียกว่าเทวสถาน สาวกหรือผู้ถ่ายทอดคำสอนนะคะ เราเรียกว่าพราหมณ์ หลักธรรมสำคัญของศาสนาฮินดูคือหลักธรรม10ประการ ได้แก่1ทาริตคือความพอใจ 2. กัสมาคือความอดทน 3. ธรรมะคือความข่มใจ 4. อัสเตยะคือการไม่กระทำเยี่ยงโจรหรือไม่ลักขโมย 5. เสาจะคือความบริสุทธิ์ 6. อินทรียนิครหะคือการสำรวมอินทรีย์ร่างกาย 7. ทีคือความรู้คือปัญญา 8 วิทยาคือความรู้ด้านปรัชญา 9 สัตยะก็คือความซื่อสัตย์ 10 อโกธะคือความไม่โกรธ อีกอันหนึ่งคือหลักอาสมสี่ หลักอาสมสี่นะคะ แบ่งออกเป็น4ช่วงวัย ของผู้ที่นับถือศาสนาฮินดูก็คือ 1 พรหมจารีหมายถึงอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง 25 ปี ช่วงวัยนี้เป็นวัยศึกษาเล่าเรียนนะคะ 2 คฤหัสถ์คืออายุระหว่าง 26 ถึง 50 ปี เป็นช่วงวัยครองเรือน 3 วานปรัสถ์คือช่วงอายุ 51 ถึง 75 ปี เป็นวัยที่ทำประโยชน์ต่อสังคม และช่วงสุดท้ายเราเรียกว่าสัญญาสีคือช่วงอายุ 75 ปีเป็นต้นไป เป็นวัยสุดท้ายของชีวิต เป็นช่วงวัยที่ออกบวชเป็นสัญญาสี แล้วก็บำเพ็ญเพียรเพื่อความหลุดพ้นค่ะ เดี๋ยวมาดูวิดีโอสั้นๆกันนิดนึงนะคะ
ช่วง
สาระสั้นๆ
Let's go! เคยทราบกันหรือเปล่าว่า ศาสนาต่างๆในโลกนี้จะมีสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายแห่งศาสนาด้วย ซึ่งสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายต่างๆของแต่ละศาสนานั้น ก็มักจะมีความหมายมากมายแฝงอยู่ ซึ่งสัญลักษณ์ของแต่ละศาสนาที่สำคัญสำคัญนั้น จะมีอะไรเป็นสัญลักษณ์บ้าง สามารถสรุปเป็นข้อๆตามแต่ละศาสนาได้ดังนี้ ข้อ 1 ศาสนาคริสต์สัญลักษณ์ประจำศาสนาคือไม้กางเขน ซึ่งไม้กางเขนนั้น เป็นเครื่องหมายแห่งการไถ่บาป เป็นเครื่องหมายแห่งการให้อภัยสิ้น เป็นเครื่องหมายแห่งการชนะบาปและความตาย และเป็นเครื่องหมายแห่งการกลับคืนชีพ ข้อ 2 ศาสนาพุทธ สัญลักษณ์ประจำศาสนาคือธรรมจักร เนื่องมาจากแนวความคิดที่ว่า พระพุทธเจ้าทรงประกาศพุทธศาสนาครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าด้วยการแสดงพระธรรมเทศนาชื่อว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่นเอง ข้อ 3 ศาสนาอิสลาม สัญลักษณ์ประจำศาสนาไม่ปรากฏ แต่จะอนุญาตให้นำสัญลักษณ์ดาวและจันทร์เสี้ยวมาเป็นสัญลักษณ์ได้ ข้อ 4 ศาสนาฮินดู สัญลักษณ์ประจำศาสนาคือโอม หมายถึงพระตรีมูรติ หรือเทพเจ้าผู้เป็นใหญ่ทั้งสามพระองค์นั่นเอง ข้อ 5 ศาสนาซิกข์ สัญลักษณ์ประจำศาสนาคือคันดา ข้อ 6 ศาสนายูดาห์สัญลักษณ์ประจำศาสนาคือ รูปสามเหลี่ยมซ้อนกันสองรูปเป็นดาวหกแฉก โดยสัญลักษณ์แบบเดิมนั้นจะเป็นเชิงเทียนเจ็ดกิ่ง ข้อ 7 ศาสนาเชน สัญลักษณ์ประจำศาสนาในปัจจุบันคือ รูปกระบอกทรงตั้ง โดยภายในจะบรรจุสัญลักษณ์ 4 ประการ และข้อ 8 ศาสนาโซโรอัสเตอร์ สัญลักษณ์ประจำศาสนานั้น จะนิยมใช้รูปศาสดาโซโรอัสเตอร์ และสัญลักษณ์ที่เป็นโคมไฟหรือคบไฟนั่นเอง
เอาละค่ะ ก็ก่อนจบคลิปวันนี้ก็ฝากให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือสังคมนะคะ เล่มนี้ค่ะ เล่มสีเขียวในหน้า 13 หน้า 26 หน้า 27 และหน้า 28 ค่ะ แล้วก็ฝาก พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ